เพื่อนฝูงที่ไม่จริงใจต่อให้เราทำดีมากแค่ไหนจริงใจกับเขามากเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นความสำคัญสักวันหนึ่งเขาก็จะหักหลังเราเหมือนเดิมนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเรากำลังออกกำลังกายกับครูฝึกอยู่ซึ่งเหตุผลที่เธอเรียกครูฝึกเข้ามาสอนที่บ้านเนี่ยก็เพราะว่าคุณสามีไม่ค่อยจะสนใจนางเอกของเราก็เลยอยากจะให้ตัวเองดูดีนั่นเองนะครับย้อนกลับไปเมื่อ3วันที่แล้วนางเอกของเราก็รอคุณสามีกลับจากทำงานแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นทางด้านคุณสามีเดินเข้ามานางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณจะกินข้าวก่อนไหมคะอ๋อไม่หรอกครับผมกินข้าวข้างนอกมาแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำนอนก่อนละกันวันนี้รู้สึกเพลียมากหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณสามีก็รีบเดินตรงไปห้องน้ำก็คือเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับแต่ว่ามันเป็นมาได้สักปีหนึ่งแล้วนางเอกของเราเองก็แต่งงานมา5ปีแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยคุณสามีเหมือนจะไม่สนใจนางเอกของเราก็เลยค่อนข้างจะคิดมากกลัวว่าคุณสามีจะแอบนอกใจหลังจากอาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งสองคนก็เตรียมตัวเข้านอนนางเอกของเราก็พยายามจะชวนเปิดอันติแต่ว่าก็ตามนั้นนะครับทางด้านคุณสามีก็ให้เหตุผล108ว่ามันเองเนี่ยทำงานเหนื่อยอยากจะนอนพักผ่อนนางเอกของเราก็เลยทำอะไรไม่ได้จากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้นอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านนางเอกของเราก็ได้กดข้อความส่งหาคุณเพื่อนปรึกษาเรื่องนี้นะครับซึ่งทางด้านคุณเพื่อนก็ได้แนะนำนางเอกของเราว่าให้นางเอกของเราเนี่ยลองไปออกกำลังกายกระชับสัดส่วนให้ตัวเองดูดีดูเด็กลงอีกนิดนึงคุณสามีอาจจะกลับมาให้ความสนใจกับนางเอกของเรามากขึ้นซึ่งพอนางเอกของเราได้รับคำปรึกษาจากคุณเพื่อนเธอเองก็เลยรีบไปล็อกคิวครูฝึกเลยนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นทางด้านคุณสามีก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับคุณสามีว่าเธอเองได้ไปจองคอร์สออกกำลังกายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีครูฝึกมาสอนให้ที่บ้านนะคะทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกไปนะครับว่าแล้วแต่คุณผมไม่รู้เรื่องหรอกครับที่ฉันทำเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอกนะคะฉันอยากจะให้คุณกลับมาสนใจฉันอีกครั้งหนึ่งทางด้านคุณสามีก็รีบพูดตัดบทนะครับว่าพอแล้วครับอยากทำอะไรคุณก็ทำเลยเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนแล้วกันนะจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยรีบลุกออกไปนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านนางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบออกมาเปิดประตูจ้าเอเป็นครูฝึกของเรานั่นเองทางด้านนางเอกของเราก็มีแอบเขินอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าหุ่นครูฝึกเนี่ยค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยจากนั้นนางเอกกับครูฝึกก็เลยได้กล่าวทักทายแล้วก็แนะนำตัวกันแล้วทั้งสองคนก็มาเริ่มคอร์สนะครับซึ่งระหว่างที่ครูฝึกสอนให้นางเอกของเราก็ไม่ค่อยจะมีสมาธินะครับส่วนครูฝึกของเราก็มีแอบมองนางเอกของเราด้วยอยู่นิดนึง2ชั่วโมงต่อมาทางด้านครูฝึกก็สอนเรียบร้อยมันเองก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินออกมาขอบคุณนางเอกของเราซึ่งระหว่างนั้นนะครับมันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะระวังตัวนางเอกของเราก็แอบเห็นเธอเองก็ถึงกับตาค้างเลยนะครับจนทางด้านครูฝึกก็ได้ทักไป ว่าตกใจอะไรขนาดนั้นครับนางเอกของเราก็มีแอบเขินนะครับเธอเองก็ไม่ได้ตอบแต่ว่าเป็นยื่นของขวัญให้กับครูฝึกแทนและก็ได้บอกว่าขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ทางด้านครูฝึกก็เลยได้บอกไปนะครับว่าผมเองก็ยินดีครับคุณเองก็น่ารักมากๆวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนางเอกของเราก็นอนไม่หลับทางด้านคุณสามีก็เลยได้ถามนะครับว่าคิดเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าครับนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าเธอเองรู้สึกเมื่อยตัวเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนางเอกของเราคิดถึงครูฝึกอยู่นั่นเองวันต่อมาทางด้านครูฝึกก็เข้ามาสอนนางเอกของเราตามปกตินะครับแต่ว่าวันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมเพราะว่าทางด้านครูฝึกตั้งใจจะปั่นนางเอกของเรานะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดนางเอกของเราก็ไม่มีสมาธิเอาแต่จ้องมองครูฝึกของเราจนทางด้านครูฝึกก็เริ่มมั่นใจแล้วนะครับว่านางเอกของเราสนใจในตัวเขามันเองก็เลยได้พุ่งเข้ามาแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าคุณสวยมากเลยนะครับหลังจากพูดเสร็จครูฝึกก็ได้เปิดอันตีใส่ซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเพราะว่าเธอเองรู้สึกดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นทางด้านครูฝึกก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับนางเอกของเราก็เลยรู้สึกพะวงใจอยู่นิดนึงแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นทางด้านคุณสามีที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเดินเข้ามาถามนางเอกของเราว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะน่าจะรู้สึกเพลียๆแล้ววันนี้ฉันเองก็ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยคุณเข้านอนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนทางด้านคุณสามีก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นมันเองก็เลยรีบขึ้นไปห้องนอนส่วนนางเอกของเราก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่ว่าระหว่างที่อาบอยู่ทางด้านครูฝึกก็โผล่เข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนะครับทางด้านครูฝึกก็เข้ามาสอนนางเอกของเราทุกวันจนครบ1สัปดาห์แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้สอนคอร์สกันจริงๆนะครับแต่เข้ามาเปิดอันติอย่างเดียวจนผ่านมาสัปดาห์ที่2ทางด้านครูฝึกก็ไม่เข้ามาหานางเอกของเราเลยนะครับซึ่งคอร์สตอนนี้ก็ยังไม่หมดเธอเองก็มีแอบสงสัยแล้วก็มีแอบคิดถึงด้วยอยู่นิดนึงแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราคิดถึงมากๆเธอเองก็เลยเดินตรงมาที่ครัวแล้วก็หาอุปกรณ์ทำกับข้าวจากนั้นก็ได้หาปูหาปลานะครับพอตกมาตอนดึกนางเอกของเราก็รู้สึกคิดถึงครูฝึกมากๆนะครับจนทางด้านคุณสามีก็ได้ถามนางเอกของเราว่าเป็นอะไรไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะผมเองก็ว่าจะบอกคุณอยู่นะครับวันก่อนผมเห็นป้ายประกาศปิดร้านฟิตเนสที่คุณไปเข้าคอร์สอยู่เนี่ยผมก็เลยลองถามคนแถวนั้นดูเขาบอกว่ามันเป็นของคนต่างชาติเขาจะย้ายไปอยู่ที่เมืองจีนตอนนี้ก็เลยไม่มีครูฝึกเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่เมืองจีนกันหมดแล้วคุณเองถ้าอยากจะออกกำลังกายต่อผมว่าก็ต้องหาที่ใหม่นะครับแต่คุณเองก็ดูดีนิดนึงนะเพราะว่าใช้คอร์สไปจะหมดแล้วสงสารก็แต่คนที่เขามาเพิ่งซื้อคอร์สนั่นแหละพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นเธอเองก็นึกออกเลยนะครับว่าทำไมครูฝึกไม่ยอมมาหาเธอเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่นะครับแล้วก็นึกถึงครูฝึกอยู่ตลอดเวลาแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบออกมาเปิดประตูจ้าเอนั่นแหละครับเป็นทางด้านครูฝึกของเรา นางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณมาได้ยังไงเขาบอกว่าคุณย้ายไปเมืองจีนแล้วนี่คะทางด้านครูฝึกก็เลยได้บอกไปนี่ครับว่าผมจะเข้ามาลาคุณนะครับเพราะว่าต่อจากนี้เราสองคนคงไม่ได้เจอกันแล้วหลังจากพูดเสร็จทางด้านครูฝึกก็เดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ